ตอนที่สองร้อยสี่สิบหกกำจัดเถิงให้สิ้นสามเถิงโฮ่วหยวนสัมผัสกระเป๋าและกระบี่ยักษ์ลอยออกมากระบี่เล่มนี้ดูโบราณมากเขากัดลิ้นตนเองเล็กน้อยและพ่นโลหิตสดๆออกมา ทั้งร่างของเขาดูอ่อนแอลงแต่กระบี่ยักษ์เริ่มเร่าร้อนและพุ่งเข้าหาหวังหลินราวกับสายฟ้า ดวงตาหวังหลินส่องสว่างเมื่อกระบี่ยักษ์ลอยออกมาขอบเขตจวี่ของเขาจึงเคลื่อนไหว ประกายสายฟ้าสีแดงหนึ่งชุดพุ่งออกมาและล้อมรอบกระบี่ในทันทีหลังเกิดเสียงรอยร้าว กระบี่ยักษ์ค่อยๆพังพินาศในตอนท้ายขอบเขตจวี่ถูกใช้จนหมดและกระบี่ยักษ์กลายเป็นเศษฝุ่น หวังหลินยื่นนำกระเป๋าขึ้นมาและหยิบวิญญาณหลายดวงที่เขาได้มาจากสมาชิกตระกูลเถิงออก หวังหลินกลืนกินพวกมันตรงๆเพื่อฟื้นฟูพลังที่ใช้ไปอย่างรวดเร็ว เถิงโฮ่วหยวนจ้องอย่างตกตะลึงตำแหน่งที่กระบี่หายไปทั้งร่างพลันดูแก่ขึ้นทันที หวังหลินสร้างผนึกขึ้นในฝ่ามือขวา เขากดมันลงหน้าผากตนเองและปีศาจชวิลี่กัวและเจ้าปีศาจหมายเลขสามลอยออกมาอย่างรวดเร็ว ภายใต้คำสั่งของหวังหลินพวกมันร้องคำรามอย่างตื่นเต้นและพุ่งเข้าหาสมาชิกตระกูลเถิง ในพริบตามีคนหลายคนกรีดร้องอย่างโหยหวนพร้อมกับตายลงไปทุกเสียงกรีดร้องทำให้ร่างเถิงโฮ่วหยวนสั่นเทา แกจะพูดไหมเสียงหวังหลินเย็นชาราวกับน้ำแข็ง เถิงโฮ่วหยวนสูดหายใจลึกและหลับตาหวังหลินไม่แสดงสีหน้า เขากระทั่งไม่มองเถิงโฮ่วหยวนขณะที่ฝ่ามือสร้างผนึกและส่งกฎเกณฑ์ออกไป กฎเกณฑ์ที่ล้อมรอบเมืองอยู่พลันหดลงอย่างช้าๆคนที่อยู่ปลายขอบกฎเกณฑ์พลันแววตาดูสิ้นหวังพวกเขาเห็นกำแพงกำลังใกล้ลง สมาชิกตระกูลเถิงแบ่งออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งยอมแพ้อย่างสิ้นเชิง ขณะที่อีกกลุ่มมีสายตาแดงและพุ่งเข้าหาหวังหลินด้วยสมบัติของตนเองราวกับแมงเม่าบินเข้าหาองไฟ สมาชิกตระกูลเถิงพุ่งเข้าหาหวังหลินมากขึ้นและมากขึ้นทว่าเมื่อเข้าไปในรัศมีหวังหลิน หนึ่งพัน ฟุต พวกเขาชนเข้ากับกฎเกณฑ์หนึ่งพลันร่างกายระเบิดออกเป็นฝนโลหิตตกลงสู่ผืนดิน เสียงกรีดร้องอย่างโหยหวนเข้าในโสตประสาทเถิงโฮ่วหยวนร่างสั่นเทาอย่างรุนแรงและหัวใจเต็มไปด้วยความเจ็บปวดรวดร้าว เขาต้องการต่อต้านแต่แม้กระทั่งสมบัติที่แคว้นอันดับสูงกว่าให้มายังไม่มีประโยชน์ ภาพลักษณ์เถิงโฮ่วหยวนดูแก่ชรามากขึ้นเขาไม่มีความยิ่งใหญ่ที่เคยมีอีกต่อไป สิ่งเดียวที่หลงเหลืออยู่ก็คือชายชราคนที่ที่ไม่สามารถทำสิ่งใดได้ขณะมองครอบครัวของตัวเองตายลงไป ข้าจะพูดเถิงโฮ่วหยวนมองหวังหลินด้วยความเกลียดชังลึกๆและเอ่ยขึ้นทีละคำนับตั้งแต่ที่ตระกูลเถิงของข้าพบเจอวิบัติเช่นนั้นไม่มีใครจะคิดจะหนีออกไปได้ ครั้งนั้นมันเป็นเกาฉีหมิงจากสำนักเพียวเมียวที่ใช้วิชาคำนวณสวรรค์เพื่อช่วยข้าค้นหาตระกูลหวัง มันเป็นเขาไปหาเขาสิเขาเป็นบรรพชนคนแรกของสำนักเพียวเมียวคำพูดของเขาเป็นกฎในสำนักเพียวเมียว เกาฉีหมิงหวังหลินจ้องเถิงโฮ่วหยวนไม่ว่าเถิงโฮ่วหยวนจะพูดโกหกหรือไม่ หวังหลินจดจำชื่อนี้ไว้ในใจเมื่อมองเถิงโฮ่วหยวน สายตาหวังหลินพลันขยับเข้าสู่พื้นที่ไกลๆ ดวงตาเขาเต็มไปด้วยจิตสังหารเขาสะบัดแขนและกฎเกณฑ์ที่กำลังหดลงอย่างช้าๆเริ่มเข้าใกล้อย่างรวดเร็วมาก มันห่างจากหมื่นลี้ไปเหลือเพียงไม่ถึงสิบลี้ในพริบตา ระหว่างกระบวนการนี้ คนที่ตายยังไม่ทันกรีดร้องออกมาเลย ในเวลาเดียวกันศีรษะลอยขึ้นทีละคนเนื่องจากผลของพลังลึกลับบางอย่างและวางลงบนหอคอยศีรษะ หอคอยตอนนี้สูงมากจนแตะท้องฟ้าได้ ณ ตอนนี้ทุกคนในตระกูลเถิงนอกจากเถิงโฮ่วหยวนได้ตายกันหมดแล้ว บนพื้นดินโลหิตไหลราวกับสายธารกลิ่นโลหิตเหม็นคละคลุ้งไปทั่วอากาศ ขณะที่จ้องฉากเบื้องหน้าอย่างตกตะลึงนั้นเถิงโฮ่วหยวนเริ่มหัวเราะ เสียงหัวเราะเต็มไปด้วยความเศร้าโศกขณะที่โลหิตสองสายไหลลงมากระทบแก้ม หวังหลินมองเถิงโฮ่วหยวนอย่างสงบนิ่งหลังเวลาผ่านไปพักใหญ่เถิงโฮ่วหยวนสูดหายใจลึก เขาเชิดศีรษะขึ้นหาหวังหลินน้ำเสียงแฝงความไม่พอใจดีมากดีมากนับตั้งแต่วันนี้ไป ความแค้นระหว่างตระกูลหวังของเจ้าและตระกูลเถิงของข้าหายกัน ข้าสังหารทั้งตระกูลของเจ้าและเจ้าสังหารทั้งตระกูลของข้า มันเป็นกรรมจริงๆหวังหลินตอนนี้เจ้าสามารถสังหารข้าได้แล้ว หวังหลินยกมือขวาขึ้นนิ้วมือแผ่แสงสีทองเขาเคลื่อนพลังปราณในร่างกายเพื่อรวบรวมไปที่ปลายนิ้ว แต่เพียงขณะนั้นน้ำเสียงดังก้องจากระยะไกลหยุด เมื่อได้ยินเสียงนี้เถิงโฮ่วหยวนจดจำได้ทันทีว่ามันคือพวกหนานจือ เขาตื่นเต้นและรู้ว่าอาจจะมีโอกาสรอดชีวิตในวันนี้สายตาที่มองหวังหลินตอนนี้เต็มไปด้วยจิตสังหาร แรงกระตุ้นในการมีชีวิตได้ผลักดันเขาทันที หากเขามีโอกาสรอดเพียงน้อยนิดเช่นนั้นเขาจะไม่ยอมให้ตัวเองถูกสังหารได้ง่ายๆเช่นนี้ ความแค้นระหว่างสองตระกูลจะหายไปหรือเขาพูดเพียงเพราะคิดว่าจะตายแน่นอนอยู่แล้ว หากเขารอดชีวิตในวันนี้เขาจะต้องหาทางบรรลุขั้นตัดวิญญาณไม่ว่าจะสูญเสียไปแค่ไหน เช่นนั้นเขาจะสามารถสังหารหวังหลินให้โหดเหี้ยมที่สุดเพื่อแก้แค้น ทว่าเขาวางพวกหนานจือไว้สูงเกินและประเมินหวังหลินต่ำไป สัมผัสวิญญาณของหวังหลินทรงพลังเทียบเท่ากับสัมผัสวิญญาณของเซียนขั้นตัดวิญญาณ เขาจะไม่สังเกตพวกหนานจือจากระยะไกลและให้พวกหนานจือหยุดเขาได้อย่างไรเล่าขณะที่พวกหนานจือปรากฏหวังหลินตวัดแสงสีทองในนิ้วมือส่งเข้าหาหน้าผากเถิงว่าหยวนและสังหารเขา เถิงโฮ่ว่าหยวนกล่าวไว้เป็นความจริงแล้วความแค้นระหว่างตระกูลเถิงและตระกูลหวังหมดสิ้น ตระกูลเถิงถูกลบล้างออกไปจากโลกแห่งนี้โดยสมบูรณ์ ร่างพวกหนานจือปรากฏเบื้องหน้าเขาทันทีเขามองไปที่โลหิตทั้งหมดบนพื้นที่ร่างเถิงโฮ่ว่าหยวน ซึ่งเพิ่งจะได้แรงกระตุ้นในการมีชีวิตและในที่สุดนั้นหอคอยศีรษะก็สั่นเทา เขาแทบจะไม่ลังเลสร้างผนึกในฝ่ามือลำแสงสีเขียวและแดงพุ่งออกมาจากกระเป๋าของเขา ใบหน้าหวังหลินสงบนิ่งขณะจ้องพวกหนานจือเจ้ามาสาย พวกหนานจือมองหวังหลินเขาตกตะลึงหลังจากมองหวังหลินอย่างละเอียดแล้วจึงเอ่ยขึ้นว่า เจ้าเป็นศิษย์ของสำนักเหิงยั่ว หวังหลินมองพวกหนานจือและขอบเขตจวี่พุ่งออกมาโดยไม่ได้เอ่ย ทว่าขณะที่สายฟ้าแดงมาถึงเบื้องหน้าพวกหนานจือแสงสีเขียวและแดงสร้างเป็นโล่ปกป้องเขา เมื่อขอบเขตจวี่ปะทะแสงสองเส้นส่องสว่างขึ้นในที่สุดแสงทั้งสองจึงจัดการป้องกันขอบเขตจวี่ได้แต่แสงของพวกมันจางลงอย่างมาก ใบหน้าพวกหนานจือเปลี่ยนไปมากเขากัดลิ้นตนเองเล็กน้อยและพ่นโลหิตไปบนแสงสีเขียวและแดงโดยไม่รอให้เสียเวลาพวกหนานจือชี้ไปที่หวังหลินและร้องตะโกนไป ทันใดนั้นแสงสีแดงและเขียวซัดตรงไปพวกมันเคลื่อนไหวพร้อมกับพื้นที่รอบๆฉีกขาด ฝ่ามือขวาหวังหลินชี้ตรงไปและกฎเกณฑ์ทั้งหมดในธงออกมาเป็นรูปมังกร เพื่อหยุดแสงสีเขียวและแดงไม่ให้รุดหน้าแต่ระดับของแสงสีเขียวและแดงนับว่าสูงเกินไปกฎเกณฑ์เหล่านั้นเพียงทำให้ช้าลงเล็กน้อยแต่ไม่อาจหยุดได้ ดวงตาหวังหลินส่องสว่างขึ้นขณะที่ขอบเขตจวี่ของหวังหลินปรากฏอีกครั้ง เป้าหมายของมันไม่ใช่แสงสีเขียวและแดงแต่เป็นพวกหนานจือ ใบหน้าพวกหนานจือเปลี่ยนไปมหาศาลขณะที่กำลังเผชิญกับสถานการณ์เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย มือยักษ์ข้างหนึ่งปรากฏออกมาจากที่ไหนสักแห่งและคว้าสายฟ้าขอบเขตจวี่ไว้ ฝ่ามือแสงบีบรัดและสายฟ้าแดงถูกทำลายแต่ในเวลาเดียวกันฝ่ามือยักษ์ก็สั่นและอ่อนลง ในไม่ช้าชายวัยกลางคนสวมชุดคลุมหรูหรามากกว่าไขมันบนหน้าท้องได้ปรากฏตัวเบื้องหน้าพวกหนานจือ เขามองไปที่หวังหลินและตกตะลึงแต่ในไม่ช้าจึงเผยแววตาปิติยินดีและเอ่ยขึ้นเจ้านั่นเองเช่นนั้นเขาสะบัดแขนขวาแสงสีเขียวและแดงกลับคืนอย่างรวดเร็วและลอยรอบตัวเขา หลังชายวัยกลางคนปรากฏตัวพวกหนานจือผ่อนคลายเล็กน้อยเขาโค้งคำนับและเอ่ยขอทักทายท่านผู้ส่งสาร แม้ว่าพวกนานจือจะผ่อนคลายไปมากแต่หนังศีรษะยังรู้สึกเสียววาบเขาไม่รู้ว่าสมบัติวิเศษสายฟ้าแดงนั้นคืออะไรแต่เมื่อมันเข้ามาใกล้เขารู้สึกเหมือนจะตายได้ทันที สัมผัสอันตรายเช่นนั้นเป็นสิ่งเดียวที่เขารู้สึกจากสนามรบต่างแดนครั้งก่อน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าหากท่านผู้ส่งสารไม่ปรากฏตัวขึ้นเขาคงกลายเป็นศพไปแล้วตอนนี้ เขามองหวังหลินนอกจากความหวาดกลัวในใจแล้วก็ยังมีความเสียใจด้วยเช่นกัน ชายวัยกลางคนจ้องหวังหลินและเอ่ยช้าช้าข้าไม่อาจจะเชื่อได้ว่าเจ้าจะไม่ตายและยังใช้เวลาเพียงสี่ร้อยปีบรรลุมาจนถึงระดับฝึกฝนนี้ได้ เยี่ยมมากส่งลูกปัดฝืนลิขิตฟ้ามาและข้าจะไว้ชีวิตเจ้า ข้าจะให้เจ้ากลายเป็นหมายเลขหนึ่งในแคว้นเจ้าว่ายังไง หวังหลินมีใบหน้าสงบนิ่งการแสดงตัวของคนผู้นี้อยู่ในการคำนวณของเขา เขารู้สึกถึงการคงอยู่ของเขาตอนที่อยู่ห่างไปหมื่นลี้ เขาเป็นผู้ส่งสารจากหอคอยสวรรค์จากแคว้นอันดับสี่แห่งหนึ่ง หวังหลินเดาได้ว่าระดับฝึกฝนของเขาคือขั้นตัดวิญญาณ หากเขาไม่ใช่ขั้นตัดวิญญาณเช่นนั้นจะทำลายสายฟ้าขอบเขตจวีได้ง่ายๆอย่างนี้ได้อย่างไร หากคนผู้นี้รู้ว่าหวังหลินมีลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าด้วยซึ่งนับได้ว่าเขาอยู่ในแผนการล้างแค้นเช่นกัน ดังนั้นเมื่อเขาอยู่ในแคว้นเจ้าจึงใช้สัมผัสวิญญาณปกคลุมแคว้นเจ้าไว้เสมอ ด้วยวิธีนี้ด้วยสัมผัสวิญญาณระดับขั้นตัดวิญญาณของหวังหลินจึงไม่มีใครสามารถระบุตัวตนของเขาได้ และไม่มีใครสามารถชี้เป้าเขาด้วยสัมผัสวิญญาณได้ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำไมผู้ส่งสารคนนี้ถึงไม่เคยออกมาค้นหาเขาระหว่างที่เขาไล่สังหารเช่นนี้ ความจริงแล้วชายวัยกลางคนรู้สึกปวดหัวในไม่กี่วันที่ผ่านมา เพราะไม่ว่าเขาจะตรวจสอบแคว้นเจ้าด้วยสัมผัสวิญญาณมากแค่ไหน ก็ไม่อาจค้นหาคนที่กำลังสังหารทั้งตระกูลเถิงคนนี้ได้ เว้นแต่ว่าสัมผัสวิญญาณของคนผู้นั้นทรงพลังมากกว่าหวังหลิน ไม่เช่นนั้นจะไม่มีทางสัมผัสวิญญาณของหวังหลินได้ กล่าวได้ว่าแม้ระดับฝึกฝนของเขาไม่ได้เพิ่มขึ้นมาในรอบ สี่ร้อย ปี เพียงขั้นตัดวิญญาณระดับต้นไม่มีใครในแคว้นเจ้าสามารถล่วงเกินเขาได้ เขาไม่เคยเดาได้ว่าระดับฝึกฝนของหวังหลินจะมีเพียงขั้นวิญญาณแรกกำเนิดระดับต้น แต่สัมผัสวิญญาณของหวังหลินทรงพลังเทียบเท่ากับสัมผัสวิญญาณของเซียนขั้นตัดวิญญาณระดับปลาย แม้กระทั่งผู้ส่งสารจากสำนักมารยักษ์มาที่นี่ด้วยตัวเอง เขาก็ยังไม่สามารถค้นหาหวังหลินได้เรื่องแบบนี้หาได้ยากยิ่งในโลกแห่งเซียน นอกจากนั้นหวังหลินยังเป็นวิญญาณกลืนกินที่เดินทางข้ามมาเป็นมนุษย์ อีกทั้งมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นกับสายฟ้าแดงแม้ว่าชายวัยกลางคนจะดูเหมือนต่อต้านการโจมตีได้ง่ายดาย แต่ความจริงสายฟ้าแดงเข้าไปในร่างกายและทำความเสียหายต่อวิญญาณของเขา ความเสียหายไม่ได้ใหญ่มากแต่มันยังทำให้เขาเกรงกลัว หลังเห็นผู้ส่งสารปรากฏตัวดวงตาหวังหลินสว่างขึ้นและนำหยดโลหิตหนึ่งออกมา หยดโลหิตมีสีทองหยดโลหิตกำลังปลดปล่อยแรงกดดันของเทพโบราณ ดวงตาหวังหลินเรืองรองพร้อมกับจิตสังหาร ข้ารอเจ้ามานานแล้ว ฝ่ามือขวาชี้เบาๆไปที่โลหิตสีทอง หยดโลหิตเริ่มเดือดทันที มันกลายเป็นสัญลักษณ์สีทองและลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า ตอนที่สองร้อยสี่สิบเจ็ดชายหนุ่มที่เหมือนปีศาจ ณ ขณะนั้นเสียงดังกึกก้องออกมาจากท้องฟ้าและลำแสงสีทองหลายเส้นลดต่ำลงมา ยักษ์สีทองปรากฏอยู่ภายใต้ลำแสงทองเมื่อมันปรากฏตัวขึ้นทั่วทั้งแคว้นเจ้าดูสั่นไหว สวรรค์และปฐพีตกอยู่ภายใต้แสงสีทองแห่งนี้โดยสิ้นเชิง คนธรรมดาทั้งหมดเหล่าเซียนทุกตน ต้นไม้ทุกคนและเหล่าสัตว์น้อยใหญ่ทุกตัวต่างถูกปกคลุมในแสงสีทองแห่งนี้ แม้ว่าใบหน้าหวังหลินยังปกติดังเดิมแต่พลังปราณในร่างกายเหือดแห้งฮวบฮาบ เมื่อร่างยักษ์เผยออกมาหวังหลินพยายามชี้ไปที่ชายวัยกลางคน ร่างยักษ์พยักหน้ามันกวาดสายตาตรงไปยังตำแหน่งที่หวังหลินชี้ไปและสะบัดแขนเบาๆ ใบหน้าชายวัยกลางคนเปลี่ยนทันทีเมื่อสัมผัสอันตรายรุนแรงได้ จนคว้าพวกหนานจือซึ่งกำลังตกตะลึงจ้องไปบนฟ้าและนำมาขวางไว้เบื้องหน้าตนเอง ร่างพวกหนานจือกลายเป็นฝุ่นผงตามมาพร้อมกับแขนขวาชายวัยกลางคน ชายวัยกลางคนร้องโหยหวนอย่างเจ็บปวดเขาถอยหลังอย่างรวดเร็วพร้อมกับใบหน้าซีดขาว เวลาเดียวกันก็ยื่นแขนซ้ายเข้าไปในกระเป๋าและนำหินหยกออกมา เขาขยี้หินหยกอย่างไม่ลังเล แสงสีขาวไหลออกมาจากหยกล้อมรอบเขาไว้และหายไปจากจุดนั้น จังหวะที่ชายวัยกลางคนหายไปยักษ์ตนนั้นก็กระจายไปเช่นกันร่างหวังหลินสั่นเทา เขารีบนำเม็ดยาออกมาจากกระเป๋าอย่างรวดเร็ว พลันกระจายสัมผัสวิญญาณออกเพื่อตามร่องรอยชายวัยกลางคน หลังเวลาผ่านไปพักใหญ่หวังหลินขมวดคิ้วตัวตนของชายวัยกลางคนผู้นั้นหายไปจากแคว้นเจ้าแล้ว เมื่อคิดถึงตอนที่ชายวัยกลางคนขยี้หินหยกหวังหลินจึงเริ่มวิเคราะห์ว่าเกิดอะไรขึ้น หินหยกนั่นต้องมีค่ายกลเคลื่อนย้ายที่ทำให้เขาเคลื่อนย้ายไปได้ระยะทางยาวไกลเป็นแน่ สมบัติวิเศษของแคว้นอันดับสี่นับว่าเกินจินตนาการของข้าจริงๆ หวังหลินพึมพำจากนั้นสูดหายใจลึก ความจริงการคาดเดาของเขาแม่นยำมาก สิ่งที่ชายวัยกลางคนใช้ก็คือหินหยกหลบหนีซึ่งให้กับศิษย์หลักทุกคนของสำนักเขา ตราบใดที่อยู่ในระยะที่กำหนดพวกเขาสามารถกลับไปสำนักในทันที ผู้ส่งสารกลัวหวังหลินเข้าจริงๆจากความรู้ความเข้าใจของเขา วิชาที่หวังหลินใช้คือวิชาของสำนักปีศาจยักษ์พลังอำนาจของวิชานี้นับว่าน่าหวาดหวั่น แม้กระทั่งเขาก็ไม่มั่นใจที่จะต้านทานได้ เขาเห็นวิชานี้สองครั้งในแคว้นเจ้า ดังนั้นจึงเชื่อว่าหวังหลินสามารถใช้มันได้ในครั้งที่สามกับศัตรูแบบนี้ แม้หวังหลินจะมีระดับขั้นเพียงวิญญาณแรกกำเนิดเขายังไม่กล้าตอแยด้วย นั่นเป็นเหตุที่เขาไม่ลังเลจะใช้พวกหนานจือเป็นโล่กำบังเพื่อมีเวลาพอให้เขาหลบหนี หวังหลินนั่งขัดสมาธิบนพื้นเพื่อฟื้นฟูพลังปราณ เวลาผ่านไปพักใหญ่เขาจึงยืนขึ้นสะบัดแขนขวาและเก็บหอคอยที่สร้างจากศีรษะตระกูลเถิงขึ้นมา ที่หมู่บ้านหนึ่งณตีนเขาของภูเขาเหิงยั่วชาวบ้านทั้งหมดต่างกำลังหลับไหล พลันมีสายลมประหลาดพัดผ่านเข้ามาหลังจากนั้นไม่นานหอคอยปรากฏเบื้องหน้าบ้านของตระกูลหวัง ภายใต้หอคอยนี้หวังหลินคุกเข่าลงกับพื้นและโขกศีรษะพร้อมกับน้ำตาที่ไหลอาบแก้ม เขาจ้องบ้านตัวเองจนค่ำคืนผ่านเข้ามาจากนั้นหวังหลินถอนหายใจใช้แขนโจมตีหอคอยและกลายเป็นฝุ่นผง ข้าล้างแค้นให้ตระกูลของเราแล้วท่านพ่อท่านแม่ตอนนี้ลูกชายของท่านกำลังเดินบนเส้นทางของตนเองแล้วนะ หวังหลินยืนขึ้นอย่างเงียบๆและจากหมู่บ้านไป หลังจากเขาจากไปชาวบ้านทั้งหมดตื่นขึ้นเมื่อรับรู้ได้ว่าท้องฟ้ามืดสนิท ทั้งหมดคุกเข่าลงกับพื้นอ้อนวอนให้เหล่าเซียนปกป้องพวกเขา หวังหลินเหาะเหินอยู่ในอากาศอสูรยุงเก็บไปเรียบร้อยแล้ว เขามาถึงหุบเขาแห่งหนึ่งที่นี่เป็นที่ที่เขาตายเมื่อครั้งก่อน เมื่อมองไปที่หุบเขาหวังหลินสูดหายใจลึกจากนั้นจ้องมองไปบนท้องฟ้าเขาคิดถึงหลายสิ่งหลายอย่าง ขณะที่ฉากเหตุการณ์จาก สี่ร้อย ปีก่อนฉายซ้ำแล้วซ้ำเล่าในใจเขาและไม่จากไปไหน ตอนนี้ตระกูลเถิงได้ถูกทำลายไปแล้วเขาไม่มีอะไรต้องแบกไว้บนบ่าอีกต่อไปจิตใจของเขาได้เปลี่ยนไปอีกครั้ง หวังหลินรู้ว่าตนเองไม่ได้เป็นคนธรรมดาอีกต่อไปและเขาเดินอยู่บนเส้นทางของเซียนคนหนึ่ง ถนนสายนี้ยากนักและเต็มไปด้วยอันตรายแต่เขาได้มั่นใจแล้วว่าจะเดินต่อไปบนถนนสายนี้ ประสบการณ์ที่ผ่านมา สี่ร้อย ปีแสดงให้เขาเห็นแล้วว่าพลังอำนาจคือวิธีเดียวที่จะปกป้องตนเองได้ ความฝันวัยเด็กของเขาคือการเป็นเซียนได้ทวีความรุนแรงขึ้นไร้ที่สิ้นสุดในชั่วขณะนั้น และยังมีซือถูหนานมีเพียงหลังจากระดับฝึกฝนของเขาบรรลุขั้นเปลี่ยนวิญญาณ ถึงจะทำให้ซือถูหนานออกจากลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าได้ มีจักรวาลอันกว้างใหญ่จากความทรงจำของเทพโบราณ รวมถึงสิ่งมีชีวิตทรงพลังนับไม่ถ้วนที่ทำให้หวังหลินตื่นตกใจอย่างมหาศาล หวังหลินยืนขึ้นมองไปไกลสายตาเต็มไปด้วยแสงมหัศจรรย์ ชั่วขณะนั้นความคิดของหวังหลินเปลี่ยนไปเมื่อตอนเป็นเด็กเขาต้องการล้างแค้นให้กับครอบครัว ตอนนี้การล้างแค้นเสร็จสิ้นไปแล้ว ตอนนี้เขาต้องการไปให้ถึงจุดสูงสุดของการฝึกฝนและกลายเป็นเซียนที่แท้จริง หวังหลินสูดหายใจลึกร่างกายเคลื่อนไหวและกระโดดลงจากหน้าผา เขามาถึงจุดที่เขาตายครั้งก่อนและหายไปจากตรงนั้นทันที สำนักเพียวเมียวกาวชีมิงนั่งอยู่ในห้องของตัวเองพร้อมกับกระจกทองแดงเบื้องหน้า ใบหน้ามีความบูดบึ้งน่ากลัวสองร้อยปีก่อนเขาได้อย่างรู้ถึงภัยพิบัติยิ่งใหญ่ที่กำลังจะมาถึง แต่ว่าภัยพิบัตินั้นคลุมเครือมากดังนั้นจึงไม่อาจลงรายละเอียดได้ชัดเจนด้วยระดับฝึกฝนของเขา วันเวลาผ่านไปสัมผัสถึงความตายที่ใกล้เข้ามายิ่งรุนแรงขึ้นเมื่อสมาชิกตระกูลเถิงเริ่มตายไป เขาจึงสามารถคำนวณอายุขัยที่เหลือของตนเองได้ทันที เขามีเวลาเหลืออีกสิบวัน หากเขาไม่ตายในสิบวันเมื่อนั้นภัยพิบัติจะส่งผลกระทบต่อสำนักเพียวเมียวทั้งสำนัก วันนี้เป็นวันที่สิบแล้วกาวฉีหมิงเชื่อในเส้นทางสวรรค์มาเสมอเพราะเขาฝึกฝนอยู่ในเส้นทางนี้ เขารู้ว่าเขาต้องตายวันนี้ไม่เช่นนั้นสำนักเพียวเมียวจะอยู่ในอันตราย นั่นเป็นเหตุผลที่เขาเตรียมแผนการตายของตัวเองไว้เมื่อกี่วันก่อนไปแล้ว ชั่วขณะนั้นเขาไม่มีความเศร้าใจมากกว่าเดิม เขาสูดหายใจลึกมองรอบๆด้วยความเศร้าและตีหน้าผากตนเองด้วยฝ่ามือ โลหิตไหลออกมาจากมุมปากวิสัยทัศน์เป็นภาพเบลอและแสงในแววตาจางลง ขณะนั้นเขาเห็นฉากหนึ่งเมื่อสี่ร้อยปีก่อน ตอนที่เถิงโฮ่วหยวนไถ่ถามเขาเพื่อค้นหาตำแหน่งตระกูลของศิษย์ขั้นพื้นฐานลมปราณผู้หนึ่ง เขาได้เข้าใจแล้วและหลับตาพร้อมกับตายจากไป หวังหลินอยู่ถัดจากค่ายกลเคลื่อนย้ายพลันมองไปที่แคว้นเจ้า จากนั้นเขาเปิดค่ายกลขึ้นและหายตัวไปจากแคว้นเจ้าแห่งนี้ สิบวันถัดมาชายหนุ่มที่ดูเหมือนปีศาจปรากฏตัวขึ้นถัดจากค่ายกลเคลื่อนย้าย เขามองไปที่ค่ายกลเคลื่อนย้ายและเดินเข้าไปโดยไม่ลังเล ในหุบเขาแห่งหนึ่งห่างจากแคว้นเจ้าไปหลายล้านลี้ร่างหวังหลินค่อยๆปรากฏตัวขึ้น เขากระจายสัมผัสวิญญาณออกและตรวจสอบแผนที่อย่างระมัดระวัง จากนั้นเคลื่อนกายอย่างรวดเร็วเมื่อมองหาค่ายกลเคลื่อนย้ายถัดไป หวังหลินรู้ว่าเจ้าของกระเป๋ากำลังเข้าใกล้มา หากเขาไม่ทิ้งห่างเช่นนั้นคงไม่สามารถฝึกฝนอย่างสงบได้ ดังนั้นเป้าหมายของหวังหลินคือค่ายกลเคลื่อนย้ายโบราณ เขามีหินวิญญาณระดับสูงไม่มากนัก ดังนั้นจึงสามารถใช้ได้อีกไม่กี่ครั้งครึ่งเดือนต่อมา หวังหลินมาถึงค่ายกลเคลื่อนย้ายโบราณแห่งหนึ่ง หลังจากตรวจสอบจึงยืนอยู่ใจกลาง นำหินวิญญาณระดับสูงออกมาและวางไปบนค่ายกล แต่ขณะนั้นก้อนเมฆสีดำพลันปรากฏขึ้น ก้อนเมฆรวมตัวกันและก่อร่างเป็นชายหนุ่มราวกับปีศาจจ้องมาที่หวังหลิน จิตใจหวังหลินจมดิ่งความเร็วของชายหนุ่มเร็วมากกว่าที่เขาคิดไว้หลายเท่า หวังหลินไม่สามารถบอกระดับฝึกฝนของคนผู้นี้ด้วยสัมผัสวิญญาณของเขาได้ เขารู้สึกถึงอันตรายอย่างใหญ่หลวง หากใช้เพียงหินวิญญาณระดับสูงเพื่อเริ่มการทำงานของค่ายกลมันคงต้องใช้เวลาสิบลมหายใจเพื่อเคลื่อนย้าย ทว่าในจุดวิกฤตนี้หวังหลินใส่พลังปราณของตัวเองทั้งหมดเข้าไปในค่ายกลเคลื่อนย้าย เพื่อเร่งกระบวนการให้เร็วขึ้นในท้ายสุดเมื่อชายหนุ่มราวกับปีศาจผู้นี้มาถึง วงแหวนแสงลอยขึ้นจากค่ายกลเคลื่อนย้ายและร่างหวังหลินหายไป ชายหนุ่มร้องคำรามออกมาฝ่ามือสร้างผนึกขึ้น เมื่อหวังหลินหายตัวไปเขาพุ่งเข้าใส่วงแหวนแสง หลังจากใช้วิชาที่ไม่รู้จักจึงทำให้ค่ายกลเคลื่อนย้ายกระตุ้นอีกครั้งและหายไปในท่ามกลางวงแหวนแสง หวังหลินสัมผัสถึงอันตรายมหาศาลได้ระหว่างกระบวนการเคลื่อนย้าย เขารู้สึกได้ว่ามีสัมผัสวิญญาณหนึ่งที่ทรงพลังเกินจินตนาการกวาดผ่านเขาราวกับพายุทอร์นาโด หวังหลินรู้สึกหวาดกลัวในใจขณะที่สัมผัสวิญญาณนั้นตรงมาที่เขาขอบเขตจวี่สร้างสายฟ้าแดงหนาอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนพร้อมกับพุ่งตรงเข้าหาชายหนุ่ม ผลกระทบของขอบเขตจวี่ได้ทำให้สัมผัสวิญญาณหยุดกึกชั่วขณะ ในตอนนั้นลำแสงหนึ่งปรากฏขึ้นในปลายทางและหวังหลินพุ่งตรงเข้าหามันอย่างรวดเร็ว หลังจากออกมาหวังหลินไออย่างรุนแรงเป็นก้อนโลหิตจำนวนมาก วิญญาณเซียนที่สร้างจากร่างอวตารหดเล็กลงจนดูเหมือนพร้อมจะบุบสลายทุกเมื่อ แต่หวังหลินไม่หยุดเคลื่อนไหวเขาหายตัวไปและปรากฏตัวอีกครั้งห่างไปร้อยเมตร ทว่าเขาไม่ได้หยุดวิ่งแต่นำด้ายแดงออกมาจากกระเป๋า หวังหลินรู้ได้ทันทีว่าไม่ว่าจะพยายามหลบหนีแค่ไหนเขาไม่อาจหลบหนีจากความเร็วของคนผู้นั้นได้ อีกทั้งวิญญาณเซียนของเขาได้รับความเสียหายหนักเกินไป หากวิ่งต่อไปเขาคงตายจากการที่วิญญาณเซียนแตกสลายและคนผู้นั้นคงไม่ต้องทำอะไร นี่คืออาวุธทรงพลังที่สุดที่เขาครอบครองอยู่ตอนนี้ ขณะนั้นเขานำสายฟ้าทันสวรรค์ออกมาทั้งยังนำขวดเม็ดยาและกรอกเข้าไปในปาก ชายหนุ่มที่ดูราวกับปีศาจปรากฏห่างจากหวังหลินสิบฟุต เมื่อจ้องไปที่เส้นใยที่อยู่ในมือหวังหลินใบหน้าเขาเปลี่ยนเป็นยุ่งเหยิง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันนะครับ